นะล้มนะกระสุนกูมาล้มนะเพื่อนล้มนะเอาละยิง ไปครับล้มโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยครับ วู้
さすがのあなた様。
เอาวะ มาดิวะ
このまま行きましょう。
โอ้โหอย่างเรื่องฮะ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการร่วมมือสุดพิเศษระหว่าง World of Warship และ BlueArchive ครั้งที่ 2 นะครับนี่เป็นการ collab ครั้งที่ 2 กับตัวเกมนี้แล้วนั่นเองครับเรียกได้ว่าน่าจะมีเสียงตอบรับได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับตัว BlueArchive แล้วก็ตัว World of Warship นั่นเองครับแล้วก็เป็นธีมที่ค่อนข้างเหมาะสมพอสมควรเลยนะครับและแน่นอนครับเรามี commander ใหม่ทั้ง 4 คนนะครับและเรือทั้ง 4 ลำนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู skin กันทั้ง 4 ลำนั่นเองเนาะซึ่งใครสนใจนะครับและเป็นแฟนของ BlueArchive อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาดกับการเล่น World of Warship ครั้งนี้เป็นอย่างมากครับซึ่งถ้าใครสนใจอย่าลืมลงไปที่ใต้ description นะครับลงไปโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันนะครับท่องโลกกว้างนะครับพาเหล่า commander ของเรานะครับไปลุยทะเลออกเรือกันนั่นเองครับถ้าทุกคนอยากดูแล้วเนี่ยว่าเรือแต่ละลำนะครับมีใครเป็นผู้บัญชาการบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับเอาล่ะครับเรามาเริ่มกับเรือลำแรกเลยแล้วกันนะครับเรือนี้เนี่ยก็จะเป็นเรือของน้องมากินั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรือที่สวยงามหยดย้อยมากๆโดยเฉพาะหัวเรือเนี่ยบอกเลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะฮะดูดีๆนะฮะบอกเลยว่าทั้งเรือเนี่ยพร้อมสู้รบอย่างมากมายเลยนะครับเป็นไงเรือดูใหญ่มากนะครับแล้วก็แบบบอกไม่ถูกอ่ะมันดูดุดันคือใครเห็นก็น่าจะเกรงขามอย่างมากเลยนะครับสำหรับเรือน้องมากิเดี๋ยวบอกเลยว่ามาไม่ธรรมดาแน่ๆเลยนะครับต่อมานะฮะอีกหนึ่งเรือนะครับ ก็คือเรือของน้องอโรนานั่นเองครับ ก็จะเป็นตัวน้องที่เรียกได้ว่าเป็น NPC ข้างหน้าป่ะผมไม่รู้ว่าในตัวเกมเนี่ยมีให้น้องเล่นๆหรือยังแต่คาดว่าน่าจะไม่มีนะแต่จากตัวน้องที่ดูน่ารักแล้วก็มาคอยให้ quest เราตลอดเวลาจากในตัวเกมเนี่ยตัวเรือเองเช่นกันครับดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยเหมือนตัวน้องเลยครับน่ารักน่าเก็บนะครับหมายถึงน่าเก็บไปดูแลเนาะ รวมถึงเรือเช่นกันนะครับบอกเลยว่าแทบจะไม่มีจุดตรงไหนที่เอาไว้ต่อสู้ได้เลยดูจากปืนที่อยู่บนเรือแล้วอ่ะแทบจะเป็นปืนที่เล็กมากๆเลยครับเหมือนจะเป็นเรือที่แบบไม่รู้สิเหมือนจะเป็นเรือกู้ภัยป่ะหรือว่าแบบพอต่อสู้ได้นิดหน่อยๆไหมอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะแต่จากดูจากเรือเนี่ยน่ารักน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบมีกล้องส่องทางไกลและที่ผมชอบที่สุดกับเรือนี้ก็คือตัวรูปปลาวาฬและมีโบนั่นเองครับถือเป็นสัญลักษณ์ของน้องอโรนาเลยนะเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับต่อมานะครับในเรือลำที่3นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งลำที่หลายๆคนน่าจะชอบอีกหนึ่งลำนั่นเองครับซึ่งก็คือเรือของน้องยูกะนั่นเองครับโดยเรือของน้องยูกะเนี่ยจะมาในโทนสีดำฟ้าและขาวนั่นเองเนาะอาจจะดูไม่ดุนะครับเท่ากับน้องมากินั่นเองนะแต่ว่าเรือนี้เนี่ยน่าจะเพียบพร้อมและดูสบายตาอย่างมากๆเลยครับถ้าให้ต่อสู้จริงเนี่ยผมว่าน้องน่าจะดุดันอย่างมากๆเลยนะประมาณนี้ฮะนี่คือเรือของน้องนะอาจจะดูแบบธรรมดาแต่ผมว่าตัวน้องเองเนี่ยแฝงไปด้วยอันตรายอย่างแน่นอนฮะ โอเคนะฮะ นี่คือเรือของน้องยูกะนั่นเองนะฮะถ้าสนใจไปโหลดกันมาเดี๋ยวนี้เลยนะครับและแน่นอนครับเรือลำสุดท้ายนะครับก็คือเรือของน้องวากาโมะนั่นเองครับก็คือเรือลำนี้ครับโดยเรือของน้องวากาโมะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับกว่าจะเปิดตัวแล้วก็กว่าจะเข้าในตู้ของเกมมือถือเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะแล้วพอมา collab นะครับกับ World of Warship เนี่ยบอกเลยว่าเรือดูดีมากๆนะครับ เป็นไง สวยป่ะ โอ้พูดยากเลยนะฮะ คือมันจะมีสักกี่เกมนะฮะที่จะสามารถสร้างเรือได้แบบมีความสวยงามแล้วก็เก็บรายละเอียดของตัวเรือได้ขนาดนี้นะครับแล้วยังสามารถนำมา collab กันได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับถ้าเกมเขาไม่ดีจริงเขาอยู่มาไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะครับเราไปดูการเล่นข้างในดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับตัว World of Warship นะครับ X BlueArchive ครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับการต่อสู้นะฮะระหว่างเรือรบและเรือรบนั่นเองครับและเรือที่ผมเลือกมานั้นก็คือเรือของน้องมากินั่นเองครับบอกเลยว่าเปิดมาก็เดือดเลยเสียงเพลงมาจัดเต็มครับเรียกได้ว่าเนี่ยแหละครับคือ collabo ที่ยิ่งใหญ่นั่นเองฮะ เริ่มกันเลยฮะตัวเรือของผมเนี่ยผมไม่รู้มันขับยังไงจริงๆนะ นะฮะคืออันเนี้ยมันจะมีการแบบขับอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการขับเกียร์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
先生もう来たの？
เห็นป่ะ
せっかくこの船でグラフィティしようと思ってたんだけどな。
แล้วว่าใน ตัว ของแผนที่นะครับจะมีทั้งซ้ายและขวาเนาะบอกเลยว่ามันจะบอกจุดของเราได้ดีนั่นเองครับ เราเดินแบบเต็มกำลังเลยปะล่ะ เรือเราไหลแบบเต็มกำลังนะเห็นป่ะกำลังเดินอยู่แล้วเราสามารถที่จะหาศัตรูได้นะครับในระหว่างนี้เนี่ยเราหาศัตรูเลยซึ่งเราสามารถเลี้ยวเรือได้ไอ้นี่เห็นป่ะกำลังเลี้ยวเรือแล้วนะครับเท่ากับว่าเกมมันค่อนข้างที่สมจริงมากๆครับ
指示を待ってるみたい。
บอกแล้วนะครับว่าเจอศัตรูแล้วนะฮะผมก็ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องหรอก เนี่ยเสียงพากย์จัดเต็มนะแต่ว่าผมซูมก่อนดิซูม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 จริงๆอันเนี้ยมันเลือก skill ได้นะเห็นป่ะข้างล่าง1 2 3นะครับเรามาเลือก skill ได้นะ ยังไม่มีแต่เราซูมมันก่อนข้างหน้ามีไหม มีป่ะตรงนั้นมีป่ะใช่ป่ะนั่นใช่เรือป่ะหรือทุ่นน่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนมันอาจจะมีเรือแอบอยู่ข้างหลังนะแต่น่าจะเป็นทุ่นนะ เอ้ยมีโลมาเต็มไปเลยไม่เอาเราไม่ได้ยิงน้องโลมานะ ฮึบเราทำการเลี้ยวเรือก่อนครับเราหาไม่เจอครับเดี๋ยวเราจะชนเกาะเอานะครับเราเลี้ยวออกไปก่อน ปึ๊บไปเลย เอ้ยอันนี้พวกเดียวกันนะอันนี้พวกเดียวกันนะ
敵
ถ้าดูจากข้างหน้าเหมือนจะมีเรือแล้วครับนั่นศัตรูขึ้นมาแล้วศัตรูขึ้นมาแล้ว
いいインスピレーションが浮かぶかも。
เฮ้ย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 มาแล้วครับมาแล้วครับซูมเลยครับเฮ้ยเพื่อนถอยหน่อย เพื่อนถอยหน่อยเพื่อน อ๋ออยู่ตรงนั้นเลยเหรอโอเคอยู่หลังหินนะฮะแล้วตรงนั้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะไกลๆตรงนั้นเลยเห็นป่ะในแผนที่เรามีอยู่เรายิงโดนป่ะโอ้ไกลเกินฮะ24 กิโลเมตรโคตรไกลเลย มาแต่ว่าเรือเราค่อยๆถอยแต่อันเนี้ยถ้าดูจากแผนที่ของเราแล้วเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะ เพราะว่าเราอยู่ในจุดที่เรียกว่าโล่งมากแต่ของเขามีที่กำบังนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเราเล่นตรงนี้เราขับไปเรื่อยๆน่าจะโอเคนะอันนี้เดี๋ยวเราวางแผนก่อนเราเห็นแล้วเรือ3ลำนะครับพูดยากอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาแถวนี้แล้วก็เทียบท่าคอยยิงอาจจะแอบตรงนี้หน่อยเนาะเราใช้สูตรนะฮะ สูตรเขาเรียกว่าอะไรสูตรอะไรไม่รู้แต่เราเดินเครื่องเต็มกำลังเลยฮะ ไป เดินเครื่องเต็มกำลังเลยฮะ ไปเลยไปเลยไปเลยดูดิระหว่างแบบเรือที่แบบขับเร็วๆคุณเห็นป่ะมันจะมีไฟขึ้นด้วยนะแต่ว่าถ้าเราแบบทำการ stop เรือเดี๋ยวให้ stop ไปดู เป็นไง stop เรือนะครับมันก็จะแบบว่าไม่มีเชื้อเพลิงมีป่ะก็ยังมีอยู่ แต่เชื้อเพลิงมันก็จะค่อยๆหายไปเนี่ยอุ้ย enemy ทีม B เริ่มแล้วอันนี้เราโมแต่สอนคนเล่นไงไอเรายังเล่นเองไม่ค่อยเป็นเลยแต่ว่าเราเดินเครื่องเต็มกำลังครับไปเลย เราเดินเครื่องเต็มกำลังเลยครับเพราะเราจะได้ไปสู้เขาได้ครับ เช็คเลยฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคเราอยู่นี้อุ้ยโอ้ยพี่เล่นกันในจุดนี้เลยเหรอน่าจะยิงได้นะผมว่าเฮ้ย3ลำกำลังเข้ามาตรงนี้วางแผนเลยอันนี้สู้กับเขาอยู่เฮ้ยโอเคเลยเดี๋ยวเราเล่นจุด B นะฮะถ้ากับว่าเราเล่นเนี่ยเราจะมีการยึดฐานด้วยเราจะต้องยึดฐาน B ได้ก่อนถ้ากับฐาน C เนี่ยเราเหมือนเรายึดได้ดีอยู่แล้วโอเค let's go เพื่อน มาเลี้ยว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 เราจะได้ไปยิงได้นะครับ มาดิวะมาดิวะ ยังไม่มีการเสียหายของเรือนะครับเพราะว่าไม่ได้เกิดการสู้กันเกิดขึ้นนะฮะแต่เหมือนข้างหน้าผมจะเจอเรือแล้วครับแต่ว่าเราขอขับไปตรงๆก่อนเลยเดี๋ยวเราจะหยุดนะเดี๋ยวจะหยุดนะเดี๋ยวรอเข้าไปนิดนึงเข้าไปเทียบนิดนึงเราจะไม่เลยจากตัวภูเขาตรงนี้มากๆนะเราจะไม่ค่อยเลยนะแต่เราเหมือนจะเจอป่ะอันนั้นไม่ใช่นะเราซูมรอไว้ก่อนเลย เฮ้ยเรือเล็กเหรอเฮ้ยตอร์ปิโดมันอะเฮ้ย stop ก่อนเลย
前から魚雷。
เฮ้ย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 
避けないとグラフィティが。
อะไรอะ อะไรวะน่ะเฮ้ย
前方に魚雷。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
これはハッキングできなさそう。
เรายิงแล้วเรายิงแล้วเรายิงเลยเรายิงเลยเรายิงเลยยิงยิงยิงเฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วส่วนหน้าผมเลือดลดตายแล้วมันยิงตอร์ปิโดมาดิทุกคนเฮ้ยได้ดิเราซูมก่อนเลยเราจะยิงเขา อันนี้เรือน่าจะพังไปแล้วนะฮะ ทีมเราแม่งเดือดจัดนี่นี่อันนี้ ยิงได้ไหม เรายิงเลย ยิงเลยฮะปุ้งไปดิ ยิงไปเลยฮะ โดนไหมไม่รู้ ยิงก่อนยิงก่อนเล็งเล็งเล็ง shift lock ฮะ shift lock reload อยู่ reload อยู่เราเลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง ยิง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  อีกสองมา reload ปุ๊บยิง ยิงดีครับ ยิงดีครับพี่ autopilot ไป autopilot ครับเราเข้าโหมด M ฮะ autopilot ไปอ่ะขับหน่อยขับหน่อยช้าๆหน่อยก็ดีแต่มันยิงไม่ไปอะพี่ เอาหน่อยครับ ได้ดิถ้าพี่จะเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าเรือเขาเริ่มไม่ไหวแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะยิงมาตรงนี้แล้วกันนะครับเอาชัวร์โบ๊ะ เอาเว้ย11วิผมว่าน่าจะยิงได้นะเพราะเรายิงล่วงหน้าไปแล้วนะฮะและยังไงฮะและยังไงครับและยังไงครับยังไงครับ
ってるみたいだよ。
ยังไงครับ 4 3 2 1ยังไง
このまま
อ้าวเรือล่มไปแล้ว คือมันล่มไปก่อนที่ผมจะยิงเวรกรรมเฮ้ยอันนี้อีกลำหนึ่ง อันนี้จะเข้ามาตรงนี้เรายิงตรงนี้เลยครับนำล่องไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเรายิงครับเรายิงตรงนี้ เรายิงไปเลยครับ ตอน reload เรียบร้อยครับ เรายิงไปแล้วเรายิงนำแล้ว1วิ0โบ๊ะเอาละฮะขึ้นใต้น้ำมาแล้วฮะ
発見。
เอาอย่างเรื่องว่ะได้อยู่ฮะยิงต่อ
動くかな。
ยิงต่อครับยิงต่อครับ reload ดิเพื่อน reload ดิเรา autopilot อยู่เพื่อนยิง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 เร็วยิง reload กันอยู่เรารีก็โอ้โห reload นานเกินพี่ก็ reload นานเกิน
に入らないように。
ไม่ไหวว่ะ reload นานเกินไปอ่ะแต่ว่าเรือนี้เป็นแบบนี้เท่ากับว่ามันระเบิดยังระเบิดแล้วเรียบร้อยครับโอเคสวยงามเราไล่เช็คเลยฮะมีตรงไหนอีกเรือเราได้เปรียบนะแต่ตอนเนี้ย
ちゃいそう。
ผมจะชนแล้ว
やっぱ大事なのは芸術
ตอนเนี้ยผมจะชนแล้วกลับมาก่อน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 
勝っちゃいそう。
กลับมาก่อนกลับมาก่อน เริ่มจะชนแล้วโอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวเรือครับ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 
やっぱ大事なのは芸術魂だね。
เราเลี้ยวเรือครับ เราเลี้ยวเรือครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นครับเรา stop ไปก่อนเรา stop ไปก่อนเรา stop ไปก่อน อืดอืดงืดงืดงืดจะชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้วเลี้ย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 วบังคับยากอยู่เหมือนกันนะบอกเลย <laughs> บังคับยากอยู่เหมือนกันนะอะแต่เราเดินหน้าประมาณ 1.4 แล้วกัน นะครับ นิดเดียวนิดเดียวเลี้ยวแล้วพี่เลี้ยวครับเลี้ยวครับพี่เลี้ยวครับพี่เลี้ยวครับไม่เลี้ยวอ่ะเราเดินเครื่องเต็มที่ ชนไหมชนว่ะถอยหลังก่อนถอยหลัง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 แบบเต็มกำลังถอยหลังแบบเต็มกำลังถอยหลังแบบเต็มกำลังเดี๋ยวจะชน ไม่ดีบอกเลยว่า ไม่ดีนะผมบอกเลยว่าใครที่เคยนะครับบังคับเรือจริงๆอ่ะมันบังคับยากแบบนั้นเลยครับในนี้คือให้ความรู้สึกไงให้ความรู้สึกงั้นเลยถอยหลังก่อนเพื่อนเร็ว ถอยหลังแล้ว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 เร็วๆถอยหลัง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 เร็วถอยหลัง หมุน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 อันนี้เราต้องหักขวานะครับก็คือถอยหลังหักขวาเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะฮะโอ้ยเอาจริงนะบังคับเรือก็ต้องเอายิงคนก็ต้องมานะฮะตามนั้นเลยนะโอเคถอยแล้ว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  เอาเว้ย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 ไปเดินหน้าเต็มกำลังครับ งืดไปเลยเดินหน้าเต็มกำลังไปงืดเดินหน้าเต็มกำลังงืด โอ้โหผมอยากยิงมากเลยอะดูดิเช็คดิไกลขนาดไหนวะน่ะโอ้โหเขายิงกันจะชนะแล้วมันเหลือลำเดียวแล้วอะ คือเราต้องดูตอน result นะว่าเป็นยังไงผมอยากรู้แล้ว victory ทำได้ดีฮะซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอเคแต่ก็ถือว่าโอเคนะผมบอกเลยเพลินมากนะฮะ
大勝利。先生、記念に似顔絵描いといた
เป็นไงน้องเรียกแล้วเซนเซด้วยเป็นไง เอาอย่างเรื่องนะฮะเป็นไงก็ถือว่าเราชนะนะเว้ยนับถึงแม้ว่าเราจะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตามแต่เราชนะนะเราไปดูเรือลำอื่นดีกว่านะครับสำหรับน้องมากี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งลำที่ผมรู้สึกว่ามันไม่รู้ว่าลำอื่นจะเร็วกว่านี้หรือเปล่านะเราลองดูเรือแต่ละลำดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะน่าสนใจนะผมบอกเลยว่าแอบเพลินอยู่เหมือนกันมันสนุกตรงที่ว่าถ้าคุณไปยิงเขาได้แล้วคุณบังคับเรือเป็นเนี่ยมันน่าจะเสริมสร้างประสบการณ์ให้คุณได้ดีมากๆนะป่ะดูอีกลำหนึ่งเลยดีกว่าครับมันน่าจะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะเอาจริงดูดิเฮ้ยแต่ว่าสวยอะพอมาอยู่บนทะเลแล้วสวยมากคือมันเหมาะกับสีแบบฟ้าครามแล้วดูดิแบบแสงเรือมันแบบว่าดูดิเห็นป่ะแสงมันแบบเฮ้ยสวยอะ พอมากระทบกับสีน้ำทะเลแล้วมันสวยจัดแต่ตอนเนี้ยเราอย่าพึ่งขนาดนั้นป่ะเราเดินเรือเต็มที่ครับเราดูเลยฮะตอนนี้ เราต้องไปยึดจุด B นะครับจุด C เอ้ยจะไหวปะวะผมกลัวตายมากเลยอะ ไหวปะวะแต่คิดว่าน่าจะไหวนะเรือเรามี2ลำอยู่นะแต่ว่านี้เราเหมือนจะอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับแล้วเรือเราแทบจะไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยนะแต่ว่าเรามีตอร์ปิโดนะอันนี้นะฮะ เฮ้ยเอาว่าเห็นป่ะตอร์ปิโดนะ acoustic homing torpedo นะครับแล้วก็จะมี High Explosive นั่นเองครับซึ่งตัวนี้น่าใช้ตอร์ปิโดเป็นหลักนั่นเองเอาล่ะเฮ้ยเรามีเรือเร็วเว้ยเอาเว้ยอุ้ยแต่โอ้โหแต่ว่าคลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก อ่ะ1/2ครึ่งฮะอุ้ยแต่ว่าเรือเร็วนะเรือเร็วนะ เฮ้ยเรือเร็วอยู่เรือเร็วอยู่ตามนี้ครับเราปล่อยไปชิวๆแล้วเราจะเริ่มใช้ตอร์ปิโดยิงฮะ เราจะยิงใต้เรือเลยปะล่ะ ถึงปะวะ เฮ้ยเอาว่า โดนไหมปุ๊บ What the heck เฮ้ย เราต้องหยุดว่ะ เราจะได้ยิงเขาได้นะอย่างนี้ คือตอร์ปิโดเราอยู่หัวเรือเว้ย เฮ้ยแล้วตอร์ปิโดทำไมพี่เล็งงั้นอ่ะอ๋อเล็งงี้เหรอ โอเคตอร์ปิโดคือข้างหน้าเท่านั้นโอเคโอเคโอเคเลี้ยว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 เลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยวแบบสุดลำเลี้ยวแบบสุดลำเลี้ยวแบบสุดลำมาเลยครับเลี้ยวเราเดินด้านเดียวเดินได้นั้นเพราะว่าการจะเลี้ยวเรือได้มันอาจจะต้องแบบว่ามีแรงขับนิดนึงนะฮะเฮ้ยเครื่องบินยิงเราเนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมเลี้ยวก่อนผมเลี้ยวเลย6 กิโลเมตรเพื่อนยิงอยู่ป่ะตอนนี้เรือผมเฮ้ยใครยิงหน้าเรือผมโอ้เรือทะลุเลยเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม มาแล้วผมเลี้ยวผมเลี้ยวโอเคเลี้ยวสุดเลี้ยวสุดกลับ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  กลับสุดกลับสุดมาดิครับเฮ้ย overheat แล้ว overheat แล้ว overheat แล้วเฮ้ยเรือไฟไหม้ overheat ไม่นะทำไงอะทำไงอะเวรกรรมเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนโอ้โหไอ้เครื่องบินผมไม่ได้ผมต้องยิงแล้วอะอย่างน้อยเราต้องแลกกันเว้ยผมยิงนำหน้าผมยิงเลยปึ๊บ ปึ้ง เอ้าผมยิงเรือตัวเองอ่ะ ไอเวน <laughs> โอ้โห เรือออโรนาผมล่ม มา <laughs> อะไรวะน่าโอ้โหแต่ว่ามันแอบบังคับยากนะคือเราอาจจะต้องเล่นเรือสักลำหนึ่งให้แบบว่า ชินก่อนอะโอ้โหแล้วดูเรือล่มดิล่มแบบจริงๆเลยอะสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับก่อนจะจบแมตช์นี้ไปจริงๆอะมันน่าเสียดายมากครับที่ผมอยากเห็นเลยคุณดูดิเขายิงเครื่องบินตกเว้ยคือแบบเขาสามารถขับไปได้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ปืนยิงเรือกันได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาปืนยิงแบบเครื่องบินกันได้ด้วยอ่ะคือเรียกได้ว่าเกมนี้มันเป็นเสมือน multitasking อย่างหนึ่งเลยครับใครที่อยากจะฝึกทำ multitasking หรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างนะครับให้มีประสิทธิภาพเนี่ยเอาจริงนะผมกลับรู้สึกว่าเกมนี้มันทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับคุณต้องคำนวณระยะทางนะครับหลายๆอย่างเลยคุณดูดิอย่างเนี้ยเรือทีมผมใช่ปะเขายิงไปข้างหน้าอย่างเงี้ยคุณดูดิเห็นปะมันยิงกันไม่โดนเว้ยมันมีจุดโดนด้วยแหละแต่ว่าถ้ามันไม่โดนก็คือไม่โดนไหนปะ นะฮะยิงกันไปยิงกันมามันคือแบบ โอ้โหโคตร Battleship อะแล้วคือเรือทีมผมจะแพ้แล้วอะเห็นปะแล้วเวลามันยิงเนี่ยเนี่ยระเบิดมันลงน้ำมันลงน้ำเวลามันโดนมันก็โดนดูดิ นี่คือเรือฝั่งตรงข้ามคือแบบไฟไหม้แล้วจะพังเลยเอ้ยพังยังพังยังเฮ้ยยังไงเพื่อนทีนึงเอ้ยเรียบร้อยฮะจมครับโอ้โหสุดยอดจริงฮะ ลำนี้มันเอาตัวรอดได้ว่ะคือเขาขับแบบขับวนอะสุดยอดจริงนะฮะกับน้องยูกะครับเรือลำนี้จะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันดีกว่านะบอกเลยว่า2ลำเนี่ยลำแรกสนุกมากลำที่2คือมีตอร์ปิโดแต่ยิงโดนเรือตัวเองคือไม่รู้ว่าเรายิงโดนเรือตัวเองหรือว่าเขาฆ่าเราได้นะไม่รู้เลยดูยากนะฮะ โอเคป่ะเรือของน้องยูกะเช็คก่อนเลยครับว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน position ของเราเราอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ไกลมากนะฮะเท่ากับว่า
自動航行を開始。
อันนี้ autopilot นะเรือมันจะเลี้ยวแล้วก็ขับไปเองของมันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดี
これ、燃費効率をおりましたね。
autopilot on มันจะขับไปของมันเองซึ่งอันเนี้ย
私たちがどう勝利するか、
ผมเพิ่งรู้นะครับ
そのために必要な仕様計算は完了しました。
เพราะว่าจริงๆมันเห็นแล้วแหละ autopilot แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะแบบต้องกด map อย่างนี้นั่นเองครับเท่ากับว่าเราสามารถแบบ
あとは証明するだけです。先生。
ดูดิมันเลี้ยวได้หมดเลยนะเส้นทางเรือซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะ มาตรงนี้แล้วกัน หันเรือกลับไปยิงมันอาจจะต้องทำอย่างนี้ครับผมอาจต้องเล่นกับมันแล้วอย่างนี้ เขาเรียกว่ามันยิงเราฝ่ายเดียวอันนี้ไม่โอเคนะฮะ ได้นะไม่มีปัญหานะเพื่อน ไม่มีปัญหาเลยนะเพื่อนบางนี้ใช่ไหม
発艦完了。あとは計算を証明するだけです。先生。
แต่มันยิงเครื่องบินเรายับเลยดิทุกคนผมไม่รู้ว่าไอ้เครื่องบินนี่มันทำยังไงได้บ้างแต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมน่าจะยิงมันได้แล้วนะ
あとは計算を証明するだけです。
ปึ๊บ เอาเว้ย มาดิวะ ยิงครับ
勝利が目前ですね。
ยิงครับ
これで証明完了できそうです。先生。
ใส่ลูกครับ reload ครับ reload ครับ reload อยู่ครับ reload อยู่ครับ ต้อง reload ครับมันติด reload ครับ
計算を行うので指示を。
โดนยิงผมอาจจะต้องฮิวตัวเองนะฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวเลือดตัวเองก่อนฮิวเลือดตัวเองก่อน
左から魚雷。今のうちに下がります。
ซ่อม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 เรือซ่อมเรือซ่อมเรือ
計算します。水中超音機に必要な計算。
เฮ้ยแต่ว่าผมสู้ได้อยู่นะเพราะว่าเลือดมันก็ตึงๆอยู่นะแต่เดี๋ยวเราใช้
できるかな。
skill ที่1นี่แหละยิงเฮ้ยแต่เรือมันล่มแล้วผมข้ามได้ครับ
これで
ที่ผมยิงไปอ่ะเราชนะมันได้นะเอาจริง เอาเรื่องฮะเอาเรื่องครับอันนี้เรา autopilot ต่อเลยครับอันนี้มีเรืออยู่นี้เราจัดการมันได้นะไปเพื่อน หมุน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  กลับเรืออย่างงี้สวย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 
優先する
อีกประมาณ50วิเราจะฮิวได้อีกทีหนึ่งนะเฮ้ยคือค่อนข้างโอเคนะพอเริ่มเล่นเป็นก็ดุมากๆนะฮะน้องๆโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วตอนนี้มันเหลือเรือลำเดียวเว้ยเท่ากับว่าเรากำลังจะชนะนะครับ แล้วเรือเราก็โอ้โหกว่าจะกลับหันหลังได้ก็ค่อนข้างตึงแต่ดูจากภาพแล้วผมว่านะชิปเลยชิปไม่ได้นะชิปได้ไหมชิปไม่ได้นะโอเคชนะ ก็ ทีมเรานี่คือสุดยอดนะครับคือพังไปแค่เรือเดียวผมเองก็ตาดีก็ถือว่าฝีมือพัฒนานะครับถึงแม้ว่าอาจจะยิงไม่ได้เยอะแต่ก็
先生、
หนีได้นะครับอยู่รอดได้โอเคใช้ได้เลยนะฮะโอ้โหได้เงินโคตรเยอะ
大勝利です。はい、私のおかげですか？
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่ครับ อย่างนี้ถ้าเรายิงไกลๆได้ไหมแบบว่าถ้าผมไม่เนี้ยแล้วผมแบบอยากจะซูมไกลๆได้ไหม ก็ได้อยู่นะเนี่ยอุ้ยแต่ว่ามันได้แค่ในระยะแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่มันก็คืออยู่ในระยะของเราแหละแต่ว่าไอ้พวกนั้นเรายิงไปไม่ถึงเพราะว่ามันติดเกาะแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ดีทางโล่งจัดๆโอเค ป่ะลุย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 ผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า เอ้ยเอาว่าแต่ว่าก็ไม่ใช่เรือผมคนเดียวนะก็น่าจะมีคนอื่นๆด้วยนะที่เข้ามาเล่นเนี่ยอาจจะยังมึนๆทางแล้วเพิ่งขยับเรือเหมือนผมเหมือนกันผมว่าไม่ต่างกันจริงแต่ผมก็คือเริ่มเป็นแล้วไง ใช่ไหมคือผมเริ่มเป็นแล้วไง ไป
発艦。
เลยไปเลยไปเลยปล่อยเครื่องบินไปปล่อยเครื่องบินไป
あなた様の前を塞ぐ小バエを蹴散らしなさい。対空砲員、
เอ้ยบินแล้ววะครับน้า
戦いの時間です。一機たりとも返してはなりません。
มียังมียังเอ้ยยังไม่มีนี่ครับยึดเรือตึงๆดิยึดตึงๆ6 กิโลเลยครับพี่ คือห่างกัน6กิโลกับเรือกันเอง6กิโลเลยนะเว้ย นะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าใช้สนามจริงในการเล่นอะมันไม่ใช่แบบสมรภูมิจริงนะแต่ใช้คำว่าน่าจะมีการวัดตารางแบบการเดินทางจริงๆว่าระหว่างการเดินทางไปตรงนี้มันเป็นกิโลที่มันวัดจากไม่รู้จะพูดยังไงอะนะครับแต่แบบมันดูเดินนานจริงๆซึ่งเรือมันเดินทางไวนะแต่ว่า6กิโลก็6กิโลอะถูกป่ะเนี่ยป่ะ
対空砲員、
แต่ขับเร็วอยู่นะ100 เมตรอะ
休息の時間です。
เร็วอยู่นะ
ただし、
น่าเป็น 28น็อกนะตอนนี้
警戒は続けてくださいね。
เฮ้ยแต่ยึดดีได้แล้วนะเอ้ยตรงนี้เพื่อน คงต้องย้ายว่ะดียึดได้อยู่แล้วอ่ะผมว่าตรงนี้แล้วกันนะหรือไม่เราอ้อมไหมไม่อ้อมไม่อ้อมไม่อ้อมเล่นยากผมว่าเราเล่นกับมันเลยไอ้ตรงเนี้ยน่าจะยึดได้อยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าเราย้ายดีกว่านะครับ
祈祷しなさい。
ดีได้ไหมดีได้ไหม
悪くない花火。
โบ๊ะเรียบร้อยครับเราเหลือ C ครับ A อยู่ไกลมากเราเอา C ก่อนได้อันนี้น่าจะอ้อมนะผมคิดว่า เขาเรียกว่าการเล่นเนี่ยอาจจะต้องวางแผนสักนิดนึงในการเล่นครับแต่ว่าเนี้ยเหมือนจะปีจุดที่ยิงได้ครับ เหมือนที่จุดที่ยิงได้ครับงั้นเดี๋ยวนี้ผมเอาเรือไว้ตรงนี้เลยครับ
か
มันมาแน่ครับตรงนี้12วิ แล้วก็ผมเตรียมยิงเลยฮะ ยิงเลยฮะ ยิงเลยฮะ เฮ้ยโดนเว้ยผมยิงโดนอยู่เว้ยเอาดิวะเอาดิวะผมยิงโดนอยู่เว้ย วู้ โดนไหมตรงนี้ไกลๆถึงป่ะไม่ถึงนะเฮ้ยแต่ผมยิงโดนอยู่ผมยิงโดนอยู่เฮ้ยอย่างนี้มันมีเรือที่เจ็บอยู่2ลำเว้ยอ้อมมาข้างหลังอย่างนี้เราเอางี้เลยก็ได้นะเราเน้นยิงให้คนอื่นเขาเน้นยึดนะอันนี้มันแอบตรงนี้แล้วอันนี้เรามีเพื่อนคอยช่วยยิงอยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมไล่เลยตอนนี้ผมไล่เลยบอกเลยผมเป็นแล้วผมไล่เลย มาดิวะ
敵空母を発見。沈めますか？
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยผมได้อยู่นะผมได้อยู่นะ
奪ってきましょうか。
ซูมเลยฮะออกมาตรงนี้ยิงเลยครับ ใส่ครับเปลี่ยนลูกกระสุนครับเปลี่ยนลูกกระสุนสีแดงครับเปลี่ยนลูกกระสุนสีแดงครับ
対空包囲、
เลข4ครับเอาเครื่องบินไปยิงก่อนมันน่าจะเลี้ยวแบบนี้เราตรงนี้เลย
戦いの時間です。一機たりとも返してはなりません。
โอเคปล่อยไปครับ ปล่อยอันนี้ครับ
前方に雷跡を確認。
ปล่อยไป2ลำเลยครับแล้วเราจะเริ่มยิงครับตอนนี้เราใส่ลูกกระสุนอยู่เฮ้ยยิงเหรอยิงกูเหรอเพื่อนได้นะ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 เพื่อน
いかがいたしましょう。
ได้นะรอก่อนรอก่อน11วิรอก่อน11วิเอาเครื่องบินไปเครื่องบินไป ลวงมาหนาลวงมาหนาเรื่องมาหนาลวงมาหนายังไง5วิ4วิล้มนะล้มนะกระสุนกูมาล้มนะเพื่อนล้มนะเอาละยิง ไปครับล้มโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยครับ วู้
さすがあなた様。
เอาว่ะ มาดิวะ
このまま行きましょう。
โอ้โห อย่างเรื่องฮะ
撃沈。
มาดิวะ
あなた
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยมันพอมันเริ่มยิงคนได้แม่งมันผมบอกเลย
対空包囲、休息の時間です。ただし、警戒は続けてくださいね。
เฮ้ย ต่อครับต่อครับต่อครับอันนี้ต่อเลยครับ อันนี้เหลือประมาณเรือ2ลำนะซึ่งเราหาอีกลำหนึ่งไม่เจอเรายึด C ก่อนไหมเหมือนเพื่อนจะไม่ได้ยึดนะเราเข้ายึด C ก่อนไหมแต่ผมว่าเราฆ่าคนหมดเราก็น่าจะชนะนะ เวลาเหลืออีกประมาณ13นาทีนะครับอันนี้ผมชอบดีนะมันมีบอกด้วยแล้วผมจะไปชนเรือลำนี้ไปไหนอันนี้ผมไม่รู้อะอยากรู้เหมือนกันอันนี้อยากรู้ว่าเรือจะชนเรือกันเองได้ไหม นะเพราะมันน่าจะยากป่ะ ลองดูดิมันจะเป็นยังไงเรือเราจะเจ็บไหมจะพังไหม
悪くない。
เฮ้ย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 ชนกันนะโอ้ยไม่เอาสมจริงเลยพี่ เฮ้ยเอาดี อุ้ยผมชอบมากอยู่ดิดู detail น้ำดิ โห นี่คือเรือที่ผมยิงล้มลงไปนะฮะอย่างเดือดนะฮะ15 กิโลเมตรคุณคิดว่าผมไหวปะ คุณคิดว่าผมไหวปะ มันจะเลี้ยวไปทางนี้ผมยิงสูงๆเลย4 เมตรถึงปะไม่ถึงนะแต่ผมต้องยิงไกลมากๆครับเอ้ยแต่ผมยิงแล้วผมยิงแล้วผมยิงไปแล้ว บัมถึงปะ เฮ้ยโหเลยไปหมดเลยแสดงว่าเราสูงเกินไปแต่ว่าเรือน่าจะพังแล้วนะเหลือเรือลำเดียวแล้วก็น่าจะอยู่ในเขต A นั่นเอง ผมคิดว่าอยู่ในเขต A ครับเรือลำนี้ล่มไปแล้วโอเคสวย GG ครับแต่ทีมผมตอนนี้เหลืออยู่4ลำ เหลืออยู่4ลำครับตอนนี้โอ้ยอยู่นู่นเหรอใช่ป่ะอันนี้ไม่ชัวร์แต่เราต้องเอา A ครับหรือเราเข้า C ก่อนไหมเรายึด C ไหม เออเราเข้า C แล้วก็ค่อยเข้า A ก็ได้นะถูกป่ะ เฮ้ย แต่เครื่องบินเราปล่อยหมดแล้วเด เอาล่ะเดี๋ยวเรายึด C ก่อนเรายึด C ก่อน ผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่ไอ้พวกนั้นมันเล่นนอกเขตครับ เออผมว่าเราจะยึด C ก่อนอย่างน้อยเราเอาแต้มครับเราแต้มยึดแล้วกันเวลาเหลือตั้ง11 นาทีครับผมว่าไหวชิวอยู่ ประเด็นคือถ้าให้ต่อสู้กับเครื่องบินนี่ผมก็ไม่รู้จะสู้ไงนะเออมันกายากอุ้ยนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเคแสดงว่าเรามา C เนี่ยเรามาถูกแล้วเรายึด C ก่อน เฮ้ยพี่ยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหดูดิดูเขายิงดิดูเขายิงดูเขายิง ทุกคนดูเขายิงดิ คือเขาเห็นแล้วไงว่าเรือมันอยู่ตรงนี้นะผมลองยิงดูได้ไหมแต่ผมยิงไม่ถึงนะ เนี่ยผมยิงไม่ถึงจริงนะเพราะว่ามันไกลเกินเอื้อมครับ คืออันเนี้ยยังไงมันร่วงลงอยู่แล้วซึ่งเราต้องมีการยิงเผื่อครับทุกลำเขายิงกันแต่ผมยิงไม่ถึงฮะ ผมขอเข้าเขต C ก่อนขอยึดก่อนขอยึดก่อนขอยึดก่อน นี่ยึดแล้วยึดแล้วต่างคนต่างยึดครับเอาดิวะ เราหาไม่เจอนะเพราะนี่อยู่นอกเรดาร์แล้วโอเคเรายึดก่อนเรายึดก่อนตามนั้น โอเคยึดครับยึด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  เดี๋ยวนี้เราอาจจะอ้อมไปตรงนี้นะแต่ว่านี้น่าจะยึดทันอยู่นะ กับการที่เรือจะออกโดนไหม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 ผมเล็งสูงเลยผมเล็งสูงเลยเฮ้ยสูงเกินเหรอ ชิบหายละ เฮ้ยแต่มันจะตายแล้วมันจะพังแล้ว ผมยิงเลยผมยิงระเบิดตรงนี้เลย เน้นครับ นี่เลยครับเน้นเลย9 8 7 6 5 4 3ชิบหายโดนยิงอะดิเรียบร้อยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะฮะ เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
勝利です。私たちの愛は
เฮ้ยใช้ได้นะ
何者も邪魔することはできません。
เอาดีนะฮะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยพูดไปเล่นไปสนุกอยู่นะเว้ยทุกคนสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับอยากได้ตัวละครทั้ง4ตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นการ collabo ครั้งยิ่งใหญ่นะครับเป็นครั้งที่2ของ BlueArchive แล้วก็ World of Warship นะครับที่อยากได้ต้องตัวน้องโอโรนาน้องมากิน้องวากาโมะแล้วก็น้องยูกะทั้ง4คนนี้เข้าไปใน ID นะครับก็สามารถโหลดเกมที่ใต้ description ได้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับกรอกโค้ด WOWS นะครับ X Blue Archive ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้รับของรางวัลด้านล่างไปเลยนั่นเองนะ แบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะไปลงทะเบียนกันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะมีโอกาสได้น้องคนนี้ด้วยเช่นกันนะ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ mass มากๆนะครับ แล้วเขาเอามาแจกฟรีๆกันแบบนี้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ ใครที่อยากเก็บเป็นคอลเลกชันของ BlueArchive เอาไว้รีบเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ทำให้คุณนั้น enjoy กับการเล่นเกมได้มากขึ้นนั่นเองครับ โดย World of Warship นั้นผมพูดจริงนะ เล่นแล้วมัน enjoy มากๆจริงครับ มันทำให้ผมได้รู้ว่าการเล่น multitasking หรือว่าการคิดเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันสนุกมากๆจริงครับ ใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงลองโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ